สวัสดีเด็กๆ วันนี้เรามาเรียน Unplugged Coding กับ Krou Chai IT สื่อการสอนชุดนี้ใช้กับนักเรียนชั้นอนุบาล โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย สำนักงานเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร แบบฝึกทักษะที่ 3 เรื่องตามหาสัตว์น้ำที่หายไป ใบความรู้ สัตว์น้ำคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ ให้นักเรียนเขียนทิศทางของลูกศรของสัตว์น้ำลงในช่องว่าง 10 ช่อง 10 คะแนน ทิศทางการเดินมีด้วยกัน 4 ทิศทาง 1. เดินขวา 2. เดินซ้าย 3. เดินลง 4. เดินขึ้นนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาตามหาสัตว์น้ำ 10 ชนิดหรือ 10 ตัวกันได้เลยนะครับ สัตว์น้ำตัวที่ 1 นักเรียนดูทิศทางการเดินจากคำว่า start start สัตว์น้ำตัวที่ 1 คือ เดินขวา คืออะไรนะ เด็กทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี สัตว์น้ำตัวที่ 1 คือปลาฉลาม shark นะครับอ้าวต่อไป ตัวที่ 2 เดินขวานะครับ ตัว
Turtle.
เขาคือเต่านะครับ เต่านะครับ
Turtle.
turtle นะครับ ต่อไป ข้อตัวที่ 3 เดินลงนะเขาคือน้อง
Fish.
ปลานะครับ fish นะครับ ต่อไป ข้อที่ 4 เดินขวานะครับ เขาคืออะไรนะ
Jellyfish.
jellyfish แมงกะพรุนนะครับ เด็กๆเจอนี่ต้องระวังให้ดีนะครับ อันตรายมาก ต่อไปข้อ 5 เดินลงนะครับ ข้อ 5 เดินลง คือปลาไหลนะปลาไหล
Eel.
eel นะครับปลาไหลนะครับ ต่อไป ข้อ 6 เดิน เดินอะไรนะ เดินลงนะครับ ข้อ 6 เดินลง เขาคือ
Horse.
ม้าน้ำ seahorse นะครับ ต่อไปข้อ 7 เดิน เดินอะไรนะครับ เดินซ้าย
Fish.
คือปลานะ fish นะครับ ต่อไปข้อ 8 เดินซ้ายนะครับเดินซ้ายเขาคือ
Squid.
สควิชปลาหมึกนะครับโอ้ชอบมากนะครับต่อไปข้อ 9 เดินซ้ายนะครับเดินซ้ายเขาคืออะไรนะ ปลา นะครับฟิชนะครับตัวสุดท้ายข้อ 10 เดิน ลง เขาคือ ปลานะครับเก่งมากเด็กๆตบมือให้ตัวเองนะครับเก่งมากนะครับ สรุปการเดิน 1 เดินขวา 2 เดินขวา 3 เดินลง 4 เดินขวา 5 6 เดินลง 7 8 9 เดินซ้าย 10 เดินลงตบมือให้ตัวเองเก่งมากนะครับ วันนี้เราตามหาสัตว์น้ำที่หายไปครบแล้ว10 ตัว 10 คะแนนนะครับเจอกันอีกทีแบบฝึกทักษะชุดที่ 4 วันนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ